โอ้จริงจริง
อ่าเจนเจียนอาเปาแล้วไอ้ยะ
จริงจริงจริงนี่นี่
กินก๋วยเตี๋ยวดู
จริง
กินหมดแล้ว
นี่ จริงดี
กินจะหมดแล้วให้เจนเจนเนาะ
เจนเจียนเนาะ ไอ้เยอะกูแล้วโบโบยิบเนี่ยโบไพ่เนี่ย
นะคะ นะคะ มาคัน
ไม่ได้ทำคลิปเขานานแล้วไปอยู่กับอาม่าแล้ว
นะคะ นะคะ
กันเนี่ยเหมาะ
นะคะติ๊ติ๊
แต่ไม่ล้างปากเลยเลอะเทอะดู
นะคะนะคะ
กัน กันเนี่ยเหมาะ
จี จีจิน
อ่าเจนเจนเย็นคือไอ้มา
จีจีหายคัน
เออเอากันเตยเสียเตยเสีย
เกิน
耶，你看你的手，
รอรอรอ
这样子给牙看，
ไปล้างมือสิ
换样子。
เย้นี่อันช่วยเจียนี่อันช่วยเจียอิ๋วอิ๋วนี่
呃，用出去的话，可以去在中国了。
อะ เริ่มบ้าด้วยเนี่ยเนี่ยด้วยกุ้งน้องน้องไม่กินน้องวางก็เป็นนั้นเลยกุ้งดูเนื้อกุ้ง
给
一只
ทำไม
哥哥，
淡薄尔，
อ่ะ
给哥哥，
你无免食，
เอาเกโกโก้เอาไปให้ลูกหมาอีกแล้วอะไรก็ให้ลูก
个壳没有吃的。
这
หมา
丢，他去，
อืม
没有，个壳没有吃的。
อะไรก็ให้สุนัขหมดเลยเนี่ย
眼睛吃，妈妈吃，
เอามามาซื้อ
妈妈
这这下去，这这下去，
ก็บอกว่าให้แม่เขากินแม่ก็ทิ้งถังขยะ
丢垃圾。嗯嗯。
เขาบอกว่าแม่ผัวพูดแปลภาษาให้ด้วย
克。
อ่า
我买只就是个三百块的。
อืมให้มาม่ากินมาม่าไม่กินก็เอาไปทิ้งเลยมันบอกอีบอกว่าไปไปทิ้งเลย อย่าให้เลอะสิคะอย่าให้เลอะ
喝水。
ถ่ายเด็กนี่วันนี้ไม่ได้ถ่ายเขานานแล้วเขาพูดเก่งแล้วเดี๋ยวนี้เราพูดเก่งแล้วสองขวบ
喝，喝。
ไข่ไข่
ห้าแล้ว
不要开，
สองขวบห้าหกเดือนแล้วนั้นเอา
这玻璃杯掉啊，香啊，
พี่เซ่ซิวหอยนะ
快啉水先。
ไปล้างมือล้างมือ อ่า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  กี่โป๊กี่โป๊เลย
中毒了。
น้องกินน้ำก่อนนี่คะกินน้ำก่อนเอากินน้ำไหนอ่ะ
你还在冰，
เอากิน
喝。
กินน้ำก่อนเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่ก็ดูอ่ะน้องกินน้ำเก่งหรือเปล่าเนี่ย
นั่นเจ๊
เร็ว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 
嗯，喝。
เร็วดิเร็ว อาริมไอ้
慢慢慢慢慢慢，
จ้า ไอ้จ้าเก่งเว้ยกินน้ำเอง
慢慢呢。
อืม
啊，再喝个，不够，喝个，喝个开。哎呦，等下会破去，会偏喝啊，拿去拿杯起来，
อืมเร็ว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 เก่งแล้วเนี่ยเอากลืนเลย
吞进去，慢慢吞，不要玩玻璃杯，等下会破。
กลืนนี่ อ่าอ่ากินอีก
嗯，
เอากินริม
喝，拿起来，小小口的，
อืมกินน้ำเอง
嗯，小小口呢。哎哎哎，人家会掉诶。
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้เก่งแล้วไม่รู้ถ่ายใครก็ถ่ายเขานะก็ไปอยู่กับอาม่าอะไรเป็นเดือนแล้วก็กลับมา
放进去，吸管。
น้องเยาอื้อมาแค่นี้ เยาอื้อมา เหลี่ยมเหลี่ยมเยอะที่เสียแล้วนะหมอมาสี่ กินหมดเลยนี่แม่เก่งไงกินหมดแล้ว กินก๋วยเตี๋ยววันนี้ชาก๋วยเตี๋ยว ให้ทุกคนชาก๋วยเตี๋ยว ชาก๋วยเตี๋ยวเด็กไม่ทำกับข้าววันนี้ กับก๋วยเตี๋ยว
阿妹会食糜。
สู้แล้วลูก กินแล้วทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกันทุกคน